วันนี้มาเปรียบเทียบรถเจ็ดที่นั่งสองคันนะเป็นแบรนด์หลักทั้งคู่ด้วยและเป็นไซส์กลางนะราคาเหลือแค่ ห้าแสนกว่าบาทที่มีแบงค์เสพรถอีก หนึ่งแสนนะเหลือ สี่แสนกว่าบาทสองคันนี้ราคาเท่ากันเลยเดี๋ยวพามาดูว่าคันไหนน่าสนใจมีจุดเด่นอะไรบ้างครับพามาดูกันเริ่มจาก Honda ก่อนแล้วกันตัวนี้เป็น Mobilio ครับปี สองพันสิบเก้า นะตัวท็อป อาร์ เอส เลยปี สิบเก้า ไม่แค่แสนนิดๆเท่านั้นเองเดี๋ยวพามาดูว่าสภาพสวยขนาดไหนออปชั่นเบื้องต้นมีอะไรให้บ้างนะครับเริ่มจากในส่วนของกระจังหน้าก็จะออกแบบมาดีไซน์สีดำนะไฟหน้าเขาได้เป็นระบบไฟหน้าแบบฮาโลเจนนะครับมีไฟตัดหมอกคู่หน้าให้ด้วยสภาพเดิมโรงงานเนี่ยนะสีนี้ไม่เคยทำรับประกันโครงสร้างโอ้โหว่าไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำย้อมแมวและก่อใหม่นะครับเดี๋ยวพามาดูภายในกันหน่อยนิดนึงแล้วกันนะนี่คันนี้กระจกมีไฟเลี้ยว แอล อี ดี ให้พี่เดี๋ยวพี่พายุเข้าทางนั้นได้เลยนะครับ ระบบกุญแจเป็น smart keyless ด้วยนะครับคันนี้มาดูในส่วนของภายในรถนะครับผมโหถือว่าใหม่กิ๊บนะหน้าจอมีมาให้มีกล้องมองหลังให้ด้วยคันนี้พวงมาลัยได้เป็นแบบ multifunction หนึ่งฝั่งนะครับเรือนไมล์เป็นแบบธรรมดาแบบเข็มนะครับแล้วก็ดูแอร์เป็นระบบออโต้เรียบร้อยนะแอร์ปรับออโต้ได้กระจกตัดแสงแบบ manual นะครับมีที่บังแดดให้ตรงที่บังแดดมีกระจกให้ด้วยนะสำหรับสายแต่งหน้าสาวๆชอบแน่นอนคันนี้เกียร์ออโต้ครับสภาพหัวเกียร์ใหม่กิ๊บตรงกลางบางแก้วน้ำได้อีกสองจุดระบบเบรกมือได้เป็นแบบ manual และดูสภาพเบาะคือตึงมากนะพี่เบาะสวยๆเนี้ยบๆแบบนี้เลยไม่มีรอยยับไม่มีรอยย่นเลยนะใช้งานมาน้อยนะครับสภาพสวยกริบนี่ไฟส่องสว่างเป็นสีส้มครับและตัวนี้เป็นตัวเจ็ดที่นั่งเนาะเดี๋ยวเราต้องมาสาธิตกันให้ดูหน่อยว่านั่งสบายหรือเปล่าก่อนไปนั่งให้ดูพี่ก็ดูโหคอนโซลหน้านะใหม่ๆเลยเป็นพลาสติกนะแต่ว่าเป็นลายหนังโคตรเสมือนจริงนะครับผมเคาะได้ที่เปิดประตูเอ๊ะไม่ใช่ที่เก็บของมีให้มีคู่มือรถเดิมจาก Honda เลยแผงประตูสวยๆแบบนี้เลย โอ้ดูแผงประตูนิดนึงครับพี่ยุโอ้โหใหม่ๆเลยนะริ้วรอยไม่มีเลยครับแล้วเดี๋ยวผมพามาดูที่ในส่วนของที่นั่งด้านหลังแถวสองบ้างนะ นี่ คันนี้เป็นเจ็ดที่นั่งนะครับนั่งอึดอัดหรือเปล่าเดี๋ยวลองมานั่งให้ดูนี้ นี่นั่งก็ไม่อึดอัดนะครับด้านหลังมีแอร์หลังให้ด้วยสามารถปรับระดับจากตรงนี้ได้ด้วยนะครับแล้วก็ถ้านั่งไม่สบายสามารถเอนอย่างนี้ได้ด้วยนะเดี๋ยวเอนให้ดูตรงนี้น่าจะเห็นนิดนึง เอนเบาะสามารถเอนระดับได้นะอ่ะ เอนหลังได้นะครับ นั่งสบายนะพี่ไม่ล็อกทรงนะสามารถเอนลงได้หรือถ้าพี่แบบจะไปนั่งแถวสามก็สามารถเปิดได้ง่ายๆอย่างนี้เลย ตึ๊บ นี่แถวสามนะ อ่ะลองไปนั่งให้ดูกันหน่อยครับผมถ้าเป็นคันนี้นั่งสบายหรือเปล่านี่ถ้าพี่ไม่ใช้ไม่นั่งก็สามารถพับเบาะเก็บอย่างนี้ได้ด้วยหรือถ้าพี่จะนั่งก็แค่ดึงขึ้นอย่างนี้ ไหนลองมาแบบขังตัวเองนิดนึง จะนั่งสบายหรือเปล่านะครับ อ่า นั่งสบายอยู่นะพี่แต่ว่ายืดขาได้ไม่เยอะถ้าแบบสำหรับลูกเล็กนี่ถือว่าโอเคเลยเหมาะสำหรับคนที่แบบอาจจะซื้อไปคนที่เพิ่งมีลูกเนาะลูกยังไม่โตมากผมว่าแถวสามเหมาะสำหรับให้ลูกนั่งนะอาจจะถ้าเป็นผู้ใหญ่อาจจะนั่งไม่สบายมากถ้าเอาไกลๆเนาะแต่ถ้าแบบนั่งแค่ระยะสั้นผมว่าโอเคคันนี้ตอบโจทย์ใช้งานได้ดีแล้วก็ที่เปิดอยู่ไหนเนี่ยปึ๊บปึ๊บอ่า ดู นี่ใช้งานง่ายนะพี่ออกเองได้อะ แต่ว่าตอนขึ้นก็ยากนิดนึง นี่แต่โอเคนะเพราะว่าผ่อนหลักพันเท่านั้นเองพี่และใช้สิบบาทออกรถด้วยถ้าเครดิตดีมาดูในส่วนของด้านหลัง ด้านหลังใหม่ๆอย่างนี้ตัว อาร์ เอส ท็อปสุดโอ้ยลืมปิดประตู อ่ะ ดูพื้นที่การเก็บของหน่อย โอ้เซ็นเซอร์หลังมีให้นะสองจุด พื้นที่การเก็บของถ้าไม่พับเบาะประมาณนี้ ถ้าพับเบาะก็ประมาณนี้ อ่ะเปรียบเทียบกันให้ดูแต่ว่าเบาะตัวนี้ก็จะมีพื้นที่นิดนึงนะตอนพับก็อาจจะแบบมีพื้นที่ในการเขาเรียกอะไรอ่ะ ปุ๊บ เนี่ย มันจะมีความต่างระดับนิดนึงนะ ให้ดูอย่างนี้เลยอู้อันนี้อะไรอ่ะ สวยๆนะพื้นที่การเก็บของถือว่าโอเคนะ ไม่เล็กจนเกินไปแต่ว่าก็อาจจะไม่ได้ใหญ่มากเนาะเนื่องว่าจากเป็นไซส์กลางแล้วเดี๋ยวพาไปดูที่เซียนต้าบ้างนะครับเซียนต้าพี่ ต่างกันยังไงนะครับผมดูจากส่วนของด้านหน้าดีไซน์นี่ก็ต่างกันแล้วเนาะ ถ้าเป็นเซียนต้าดีไซน์รู้สึกว่าจะออกไปทางแบบมนๆเรียบๆหรูๆหน่อยนะถ้าเป็นตัวโมบิลิโอจะออกแบบสปอร์ตโฉบเฉี่ยวนิดนึงแต่เซียนต้าก็สวยมีเอกลักษณ์เป็นของตัวเองนะครับเดี๋ยวพามาดูฟังก์ชันนี่ไฟหน้าได้โปรเจคเตอร์เรียบร้อยนะครับคันนี้เป็นตัว G นะไฟตัดหมอกมีให้เหมือนกันแม็กอันรอยเหมือนกันด้วยแต่คันนี้จะพิเศษหน่อยในเรื่องของประตูสไลด์ไฟฟ้านะแต่ว่าก่อนดูประตูสไลด์ไฟฟ้าเดี๋ยวพาดูในส่วนของด้านหน้าก่อนแล้วกันนะครับ อ่ะ ในส่วนของด้านหน้านะครับได้หน้าจอมาเหมือนกันกล้องหลังมีเหมือนกันนะครับแต่ว่าตัวนี้พวงมาลัยได้เป็นแบบ power เนาะ multi function ไม่มีให้นะ ตัวนี้ที่จริงปกติเป็นเบาะผ้านะแต่ว่าคันนี้เจ้าของเก่าหุ้มหนังมาให้เรียบร้อยเป็นหนังดำเดินด้วยด้ายแดงสภาพสวยกริบ นี่สวยนะแต่ว่าตัวนี้แอร์ไม่ได้แบบออโต้เหมือนตัวโมบิลิโอนะดีไซน์มีเอกลักษณ์แตกต่างกันดูที่ประตูสไลด์ไฟฟ้าส่วนประตูสไลด์ก็จะได้เป็นไฟฟ้าฝั่งเดียวแล้วก็เบาะนี่อย่างที่บอกนะมันเป็นแค่ปกติมันเป็นเบาะผ้าเนาะแต่ว่าอันนี้เสริมมาให้ที่พักแขนทำมาให้เพิ่ม นี่ พักแขนได้ เออแต่ถ้าแบบเบาะเดิมๆมันจะเป็นเบาะผ้าแบบนี้ เบาะผ้าอย่างนี้นะครับ ปึ๊บ นี่ไง ถ้าเบาะเดิมๆมันจะเป็นเบาะผ้าแบบนี้นะแบบแถวสามแต่อันนี้คือเจ้าของเก่าทำมาเกือบหมดเหลือสองเบาะลืมทำหรือเปล่าไม่แน่ใจนะอ่ะก็ประมาณนี้เดี๋ยวลองนั่งเปรียบเทียบกันให้ดูดิถ้าเทียบกับโมบิลิโอตัวไหนนั่งสบายกว่ากันนะครับผม นี่ ผมรู้สึกไม่ค่อยต่างกันนะครับอันนี้ตรงๆเลื่อนเบาะได้ด้วยเอ็นหลังได้เหมือนกันความรู้สึกไม่ต่างกันมากแอร์หลังก็มีให้อยู่ในตำแหน่งเดียวกันแต่อาจจะไปวัดกันที่ดีไซน์รูปลักษณ์แล้วกันเนาะแล้วก็คันนี้มันได้ประตูสไลด์ไฟฟ้าอย่างที่บอกมันจะเหมาะกับสำหรับคนที่เพิ่งมีลูกน้อยเนาะ เพราะบางคนมีลูกเล็กใหม่ๆไม่อยากให้ลูกเปิดประตูเองประตูสไลด์ไฟฟ้านี่ช่วยได้แล้วก็ฝั่งนี้ก็สไลด์ได้ด้วยเหมือนกันนะแต่ตัวนี้จะสไลด์แบบ manual สไลด์ manual ใช้มือแบบนี้ไม่เปิดเองที่ต้องขยับนิดนึง นี่ สไลด์ได้สองฝั่งแต่ว่าตอนนี้มันเด้งเองนะ ฟิว นี่ใช้งานง่ายครับผมก็เหมาะสำหรับคนที่แบบมีลูกเล็กเนาะเพราะว่าข้อดีของประตูสไลด์ไฟฟ้าก็คือเขาเรียกอะไรอะถ้าแบบเป็นเด็กเนาะอยู่ดีพี่เปิดประตูปุ๊บ เปรียบเทียบกันให้ดูอะถ้าเป็นตัวนี้พื้นที่การเปิดประตู ให้เห็นให้ชัด น้อยมาก แค่ไม่เขาเรียกอะไรไม่กี่เซนน่ะ ไม่ถึงไม้บรรทัดด้วยซ้ำแต่พอเป็นตัวนี้ที่เป็นประตูแบบนี้ ดูดิ โอ้โหมันต่างกันเยอะนะครับพอขับบนท้องถนนอยู่ดีเราจอดข้างทางอยากให้ลูกลงถนนอย่างนี้เขาเรียกอะไรลงรถลงถนนอะไรหรอลงรถนะครับก็ถ้าพอเป็นประตูอย่างนี้ถ้าลูกเปิดไม่เป็นไม่ทันดูรถเปิดไม่ระวังมีมอไซค์เฉี่ยวเกิดอุบัติเหตุเสียค่านู่นค่านี่หรือโอ้โหมีการสูญเสียชีวิตได้เลยนะถ้าแบบลูกเดินลงมาพอดีเนาะมันไอตัวประตูนี้ก็จะสามารถ save ในเรื่องของตัวนั้นได้เยอะเลย นี่แหละข้อดีมันพี่แล้วมาดูเปรียบเทียบในส่วนของด้านหลังบ้างตัวเซียนต้าไม่ได้พามาดูด้านหลังเลยเซียนต้าก็มีเซ็นเซอร์ให้สองจุดเหมือนกันนะ ดีไซน์ด้านหลังประมาณนี้ครับสวย เหมือนกันทั้งคู่พี่แค่ดีไซน์คนไปไปคนละทางนะ แล้วรถให้ดูครับพื้นที่การเก็บของก็ไม่ต่างกันมากนะ พอๆกันเลย ปึ๊บปึ๊บ นี่พับเบาะได้เหมือนกัน นี่ถ้าพับเบาะตัวนี้มันจะอยู่ตรงนี้เนาะ เหมือนกันเลยไม่ค่อยต่างกัน อันนี้ยกได้ด้วย นี่พอพับเบาะพื้นที่ก็ประมาณนี้ไม่ต่างกันมากเลยพี่ต่างกันที่ดีไซน์ครับมีข้อดีข้อเสียต่างกันนะใครชอบคันไหนพี่แคปหน้าจอทักมาถ้าชอบโมบิลิโอคอมเมนต์เข้ามาว่าหนึ่งตัวนี้เซียนต้าคอมเมนต์ว่าสองแล้วก็แคปหน้าจอทักมาได้เลยที่แอดหนึ่งสองสามบีเดี๋ยววันนี้ขอตัวลาไปก่อนสำหรับใครที่อยากดูเปรียบเอ๊ะอยากดูคันไหนเปรียบเทียบกันนะอยากให้เอาเฮ้ยสมมติสนใจเนาะรถสองคันเลือกไม่ถูกจะเอาซีวิกหรือเอาติดดีจะเอาซิตี้หรือยาริสดีอยากดูคู่ไหนพี่คอมเมนต์เข้ามาเดี๋ยวคลิปหน้าทำให้ดูอีกวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสนใจแคปหน้าจอทักมาด้วยพี่สวัสดีครับ